ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
But you gotta be there for me too.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมนี่ก็ได้แบบที่ชื่อว่า Escape the Carnival of Terror Obby นะครับผมเป็นแบบแนวหนีเอาตัวรอดจากสวนสนุกนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งวันเนี้ยผมมาเล่นสวนสนุกกับของเพื่อนนะครับดูสิทุกคนดูดิเพื่อนผมโคตรเยอะเลยเนี่ยวันเนี้ยมีกัน2คนนะครับวันนี้ก็จะมาเที่ยวกันอ่ะสวัสดีเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆอย่าเข้าไปเลยนะที่นี่มันน่ากลัวมากเลยมันจะเจอกับไอตัวตลกน่ากลัวพวกนายรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยอะไรก็เพิ่งมาเที่ยวเองคุณพี่ ตายใจเย็นเนี่ยเขาอะไร อ่ะมันมีเสียงน่ากลัวน่ากลัวด้วยอ่ะโอ้ยฉันไม่สนหรอกฉันก็แค่มาเที่ยวป่ะเราไปเที่ยวกันดีกว่าเพื่อน โอ้ นี่เขาจัดแบบอะไรเนี่ยจัดนี่น่ากลัวมากฉลองกับวันฮาโลวีนนะครับผมเนาะแล้วก็อะไรเนี่ย Ghost Train นะครับผมเนาะรถไฟของผีสิงนะครับเรานั่งกันดีกว่าทุกคนไป ไปเลยนั่งไปเลยเอานั่งไงอ่ะ เอาไม่ไปเหรอ อ่ะไม่ไปอ่ะแล้วมันหลอกลวงวะทุกคน เราเดินไปเองก็ได้ที่ไหนเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ ว้าวนี่มันลาวานี่วาเราจะโดดไปไงเนี่ยโดดเหรอต้องโดดเหรอเนี่ยปึ๊บโอ้ยตายแล้วตายแล้วทุกคน อุ้ยอะไรเนี่ยมันมีลาวาแถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย ที่จิสลาวาอุ้ยคือทางนี้เหรอปึ๊บดูสิเฮ้ยอะไรอ่ะ ลูกโป่งลูกโป่งรอก่อนโอ้ย ลูกโป่งแตกแล้ว สวัสดี อุ้ยทุกคนครับด้านล่างมีอะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยเสียวตกด้านล่างมีฟันเพียบเลยทุกคนครับแล้วเราจะลงไปไงเนี่ยลงไปหรือเปล่าวะ เอ๊บอะไรเนี่ยไม่น่าหลงเข้ามาเลยอ่ะนึกว่าสวนสนุกนี้มันไม่น่ากลัวตามที่เขาบอกกันมาเนี่ยไอเด็กนั่นน่าจะบอกถูกแล้วล่ะไปดีกว่ามา แล้วก็ลงไปด้านล่างอุ้ยกลัวตกตายว่ะเฮ้ยสวัสดีครับเด็กน้อยเจอกันอีกแล้วนะครับ เฮ้ยพวกนายเข้ามาทำไมเนี่ยบอกแล้วไงอย่าเข้ามาแต่ต่อจากนี้นะห้องต่อไปอ่ะจะเป็นห้องที่ยากมาก ช่วงนี้นะก็อย่าลืมด้วยล่ะ distancing ด้วยอย่าลืมอย่าใกล้กันเยอะนะโอเคจ้ะจะพูดทำไมเนี่ยคุณพี่ อะไร checkpoint นะครับทุกคนครับ อุ้ยด่านต่อไปเป็นด่านท่อทุกคนครับ จะไปรอดไหมเนี่ย อ้าว มีคนกลายเป็นไก่ย่าง5ดาวไปแล้วอ่ะโอ้ยเราต้องค่อยๆไปนะครับโอ้ยมีไฟเพียบไปเลย เอฟเฟกต์ตะการตามากเนี่ย โอ้ฮอลลีวูดชัดๆเลยไปดีกว่าปะ โอ้ checkpoint นะทุกคนครับโอ้ต้องไต่ท่อไปเหรอเนี่ย ค่อยๆไต่ท่อไปนะครับทุกคนครับโอ้ยเกือบรั่วอีกครับเอ้ย ไปครับไปครับ ติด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  อ๋อถึงแล้วเว้ย สวัสดีครับ Save point please นี่อะไรเนี่ยโอ้มีมือมาจับด้วยมือตัวตลกปะเนี่ย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว ไปดีกว่าค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินโอ้โหไปมาอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยว้าว checkpoint แล้วอู้นี่อะไรเนี่ยผมต้องลงท่อนะทุกคนครับผมจะเป็นมาริโอ ตรงนี้ไปไหนต่อเนี่ยโอ้โหขึ้นไปด้านบนเหรอเนี่ยไต่ท่อไปด้านบนเหรอคุณพี่นี่ก็ยากไปนะครับอ่ะโดดไปโดดไปครับทุกคนโดดไป ปึ๊บ คือ easy easy epic easy very easy ไปดีกว่าปะ โอ้ย เอาไปต่อดีกว่าครับอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันต้องเกาะ <laughs> เหล็กไปด้วยนะเฮ้ยเกาะท่อเหล็กไปเฮ้ยจะร่วงไหมเนี่ยโอ้โหด้านล่างนี่คือขาวโพลนมากครับผมคือตกลงไปน่าจะแบบ เต๊ะนะครับผมเนาะ ไปตรงนี้ไปเลย แหมผมรู้สึกเซียนมากกับ obby นะครับผมบอกแล้วไงผมผ่าน obby มาเยอะ ไปข้อต่อไปดีกว่า อุ้ย โอ้อยู่ไหนเนี่ย ว้าวนี่มันอะไรเนี่ยกงจักรกงจักร ไปดีกว่าค่อยๆโดดครับค่อยๆโดดมันน่ากลัวมากมันน่ากลัวมากค่อยๆไปนะไป ผมว่าถ้าโดนปุ๊บนี่น่าจะผ่าครึ่งผมได้เลยนะเนี่ย โอ้ไปอุ้ยขึ้นท่อเหรอเนี่ยอ๋อขึ้นท่อขึ้นท่อขึ้นท่อโอ้เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ยอ้าวสวัสดีเด็กน้อย เอ้าคุณโผล่มาได้แล้วเหรอดีใจด้วยนะที่คุณรอดต่อไปอ่ะต้องถึงตาคุณแล้วระวังเจอตัวตลกด้วยล่ะโอเครับแซบแล้วไปไงต่อเนี่ย เราต้องข้ามไปเหรอปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้ย ว้ายคุณพี่ออกไปตัวตลกมาแล้วทุกคนเอ้ยเอ้ยรีบวิ่งรีบวิ่งเฮ้ยผมว่าต้องขึ้นชิงช้าขึ้นชิงช้าขึ้นชิงช้าเร็วๆขึ้นชิงช้าเร็วๆไปแล้วไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้ไปแล้วไปแล้วแล้ว โอ้ย โอ้ยไปยังวะอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมันไปยังอ่ะไปแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยทำไมมันโคงเคงมันโคงเคงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันโคงเคงอ่ะเฮ้ยโกโก้รู้สึกกลัวไหมกลัวมากเลยค่ะหนูกลัวจะฉี่ได้แล้วค่ะคุณพี่ตายแล้วแล้วเดี๋ยวฉี่ได้ตรงนี้แล้วกันหนูมันเปลี่ยนอุ้ย มันขึ้นไปแล้วทุกคนทับ checkpoint แล้วดูตัวตลกสิ ผมว่าตัวตลกขึ้นมาไม่ได้แล้วครับผมเนาะค่ะ หัวนี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยผมว่าถ้าตกลงไปนี่คือคอหักตายนะครับผมเนาะ ไม่ตายแล้วเดี๋ยวค่อยๆไต่ไม้ไปนะครับทุกคนครับ ฮึบอาเชฟอาเชฟวิเรียอะไรเนี่ยเอ้าเอา เอ้าขึ้นไปได้แล้วเหรอ นี่นะนั่งตรงนี้แล้วก็ลงไปด้านล่างเลยโหนี่มันอีที่นี่หว่าทาวไอ้ทาวตกตึกนี่หว่าไปนั่งไปเลย ไป let's go go อ้า อุ้ยเสียวเสียวเสียว ลงดีๆนะพี่ลงดีๆ กูนึกว่าเครื่องจะพังแล้วเนี่ย เฮ้ยลงดีๆก็ไม่เป็นเว้ย หัวนี่อะไรวะเนี่ยนี่มันกงจักรแทงไม่ยั้งเลยเว้ยโอ้ยหอกนะครับหอกระวังหอกนะครับโอ้ย นี่อะไรวะเนี่ยโหมีมีดสับด้วยโอ้ my god ตัวผมได้ขาดครึ่งแน่เลยทุกคน ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหฉันเป็นเดอะมูเมอร์แรงโอ้โหระวังโอ้โหเสียว ลูกตุ้มลูกตุ้มลูกตุ้มอ้า คุณได้ตายไปแล้วอ้าวสวัสดีเด็กน้อย อ้าวคุณรอดมาได้แล้วนี่นาแต่เอ๊ะประตูนั้นมันคืออะไรนะ อะไรประตูนั้นคืออะไร มันเป็นตัวอะไรบางอย่างนะครับทุกคนครับ ลองเข้าไปดูดิก็อะไรอ่ะคืออะไรประตูเฮ้ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยนี่มัน <laughs> ทุกคนผมตกนรกแล้ว บอกแล้วไงนรกไม่ใช่ชื่อน้ำพริกนะ <laughs> มันตกนรกแล้วโหเราต้องออกจากนรกเนี่ยเหรอทุกคนครับ ก็จะแฟนตาซีเลยทุกคน นี่เราต้องออกจากนรกเหรอเนี่ยอุ้ยร้อนจังเลยทุกคนร้อนลนร้อนลนทำผิดมาเยอะทำผิดมาเยอะ ค่อยๆไปค่อยๆไป มีไฟมีไฟคอกตูดกูแน่ๆเลยค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้โหไฟมาแล้วคุณพี่โอ้ยจะคอกตูดกูแล้วออกวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ ไปเลยฮึบ ฮึบอุ้ยอุ้ยจะร่วงจะร่วงจะร่วงฮึบ อุ้ยจะร่วงจะร่วงฮึบจะร่วงอุ้ยอุ้ยเอาจะร่วงเป็นไงวะเนี่ยเอาไปแล้ว โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยต่อยท่ออีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะนรกมีท่อด้วยเหรอเนี่ย โอเคน่าจะเป็นต้นงิ้วนะครับทุกคนครับต้นงิ้วต้นงิ้วคือปีต้นงิ้ว เรียบร้อยแล้วลงมาแล้ว อ้าวสวัสดีเด็กน้อย เยี่ยมมากเลยแต่เอ๊ะทำไมประตูมันเป็นสีเหลืองล่ะ อะไรอ่ะรีบๆวิ่งเข้าเร็วเพราะว่าประตูสีเหลืองนี้มันจะทำให้เราวิ่งเร็วอ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้อุ้ยวิ่งเร็วชิบหายเลยโอ้โห โอ้โอ้ my god ตูดติดไฟ โอ้ตูดพ่นไฟยัดเข้ไปแล้ว เอาวิ่ง แหมเดี๋ยวผมกีรันเลยเดี๋ยวไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยรอดแล้วเว้ย รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย อ้าวสวัสดีเด็กน้อยสวัสดีครับ อ้าวแต่เนี่ยมันเป็นประตูสีฟ้านะประตูสีฟ้าจะทำให้เธอกระโดดได้ไกลกว่าเดิมเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่ากระโดดได้สูงกว่าเดิมใช่ปะ <laughs> โอเคนะครับดูซิว่าจะเป็นไงเฮ้ยอุ้ย อุ้ยกระโดดได้สูงกว่าเดิมทุกคน โอ้โหตะการตามากคุณพี่แต่มันไกลจังวะ ทำไมดูแล้วมันไกลๆวะเนี่ยดูมันไกลๆอ่ะทุกคน โอ้ยค่อยๆโดดนะค่อยๆโดดเย้เรียบร้อยครับผม ต่อไปเป็นประตูสีเหลืองนะครับเป็นวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว หยอโอ้ยล่วง อึ๊บอุ้ยเฮ้อ เอา ฮะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เอาดีอีกน้อย พิว มันน่ากลัวมากเลย แต่เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะแต่ด้านหน้ามันมีบ้านผีสิงอยู่ด้วยโอ้ my god ไม่บอกก็รู้นะเนี่ย ว่าอะไรเนี่ยโอ้โกโก้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องเข้าที่นี่เหรอทุกคนครับมันน่ากลัว อุ้ย เอ้ยโดนกินเข้าไปแล้ว อุ้ยนี่เราอยู่บ้านผีสิงเหรอทุกคนครับ ว้าวซ่าทุกคน ไปดีกว่าโอ้โหนี่มันแสงสีม่วงนี่หว่าถ้าผมโดนเนี่ยผมจะเป็นเกย์ไหมเนี่ยไม่ใช่ ต้องค่อยๆไปอุ้ย ไม่ผมเป็นเกย์แล้ว checkpoint อุ้ย ด่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราโดนไม่ได้เราโดนไม่ได้ห้ามโดนเด็ดขาดผมว่า มันคืออะไรอ่ะเป็นห้องอะไรแปลกๆแน่ทุกคนครับ เอ๊ะ มันเดินแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย อ้าว อ้าวก็รอเฉยเลยอุ้ยนี่อะไรวะเนี่ยโอ้ my god คืออย่างวะเนี่ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยอะไรอะไรอะไรคุณพี่อะไรอะไรอะไรคุณพี่ โอ้ยโอ้ยเออ ค่อยเดินค่อยเดิน ปิ้ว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 ค่อยเดินค่อยเดิน โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยรอแล้วเว้ยไป โอ้นี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ยเส้นแดงสลับเหลืองคุณพี่แล้วก็แบบตื้อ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 แล้วก็มีเส้นผ่านด้วยโอ้โหเราต้องค่อยไปครับค่อยไปอุ้ย ไม่ต้องค่อยไปแล้วเนี่ยตายเลยเนี่ย ค่อยไปค่อยไป เออค่อยไปค่อยไป ไม่ต้องรีบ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  โอ้ยค่อยๆรีบค่อยๆรีบไม่ค่อยรีบไม่ค่อยรีบ ไปเลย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 ฮึบฮึบฮึบอู้รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยเยี่ยม รอดแบบฉิวเฉียดเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อ้าวสวัสดี ฮู้ต่อไปนะนายต้องนั่ง roller coaster อันนี้เพื่อออกไปจากที่นี่ให้ได้โอเค roller coaster เนี่ยเหรอโอ้ทำไมมันเหมือนจะพังแล้วเนี่ยอุ้ย เตรียมตัวไป ได้เลยอุ้ยไปแล้ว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 คุณพี่ไปแล้วเอ้ยมันไปแล้วไปไหนอะ จะพาเราไปไหน โอ้มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพาเราไปไหนวะ เฮ้ยจะพาเราไปไหนอะ เอ้ยจะรัวแล้วจะรัวแล้วเอ้ยรัวแล้วโว้ยอุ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 ้ยเสียวเสียวเสียว อุ้ย อุ้ย reaction แบบมันมาก อุ้ยทุกคนครับตายแล้วตายแล้วจะตายไหมเนี่ยจะตายเนี่ยผมเนี่ย อุ้ยจะอ้วก เฮ้ยอะไรเนี่ยทางขาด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 อีกทางขาดโอ้ย โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ อะไรเด็กน้อย ว้าวพวกเราออกมาจาก ลูก เย้ ตอนนี้พวกเราก็ออกมาจาก สวนสนุกผีสิงได้แล้ว เย้ ยินดีด้วยแล้วกันนะ นายออกมาจากที่นี่ได้แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่นั่นได้แล้วนะครับผมเนาะ อ้าวก็หมดแล้วดิ แปลว่ามันก็หมดแล้วครับผมเนาะ โอเค เราก็รับ checkpoint นะครับผมเนาะ มีอะไรเนี่ย มีสเก็ตบอร์ดให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็กลับได้เลยเนาะ โอ้โห ได้เลยเนี่ย ถือว่าเรารอดแล้วนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับผมสำหรับแบบนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
響いてるのは君と僕のキス。二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。